นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการการปรับปรุงโครงสร้างภาษีสรรพสามิตเครื่องดื่มสินค้าสุราบางประเภทและยกเว้นอากรขาเข้าสินค้าไวน์สำหรับสุราแช่ชนิดไวน์และสปาร์คกิ้งไวน์ที่ทำจากองุ่น กำหนดให้มีการจัดเก็บเป็นอัตราเดียวโดยปรับอัตราภาษีให้มีอัตราภาษีตามมูลค่าที่ร้อยละห้าและอัตราภาษีตามปริมาณที่ หนึ่งพัน บาทต่อปริมาณ หนึ่ง ลิตรแห่งแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ส่วนสุราแช่ผลไม้ที่มีส่วนผสมขององุ่นหรือไวน์องุ่นกำหนดให้มีการจัดเก็บเป็นอัตราเดียวให้มีอัตราภาษีตามมูลค่าที่ร้อยละศูนย์และอัตราภาษีตามปริมาณที่ เก้าร้อย บาทต่อปริมาณ หนึ่ง ลิตรแห่งแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ขณะที่สุราแช่พื้นบ้านอื่นที่มีแอลกอฮอล์ไม่เกิน เจ็ด ดีกรีกำหนดอัตราภาษีตามมูลค่าร้อยละศูนย์และอัตราตามปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อปริมาณ หนึ่ง ลิตรแห่งแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ และสุราแช่ที่ไม่ใช่เพื่อการค้าได้ปรับอัตราภาษีตามมูลค่าร้อยละศูนย์ นอกจากนี้ยังปรับปรุงโครงสร้างภาษีสรรพสามิตกิจการบันเทิงหรือหย่อนใจโดยการปรับลดอัตราภาษีตามมูลค่าจากอัตราร้อยละสิบเป็นร้อยละห้าสำหรับไนท์คลับ ดิสโกเทค ผับบาร์ ค็อกเทลเลาจน์จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และพิจารณายกเลิกการอนุญาตจัดตั้งร้านค้าปลอดภาษีหรือ ดิวตี้ฟรี ขาเข้าทุกสนามบิน
เรื่องการปรับปรุงหลักเกณฑ์การตรวจสินค้าเพื่อขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้เป็นมาตรการเพื่อจะแก้ปัญหาคิวที่ยาวเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยจะขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มต้องไปต่อคิวกันยาวเลยนะครับกระทรวงการคลังจึงได้ขอเสนอเรื่องเข้ามาให้ครม.พิจารณาอนุมัติและครม.พิจารณาเห็นชอบด้วยว่าต่อไปนี้สินค้าที่จะต้องแสดงต่อเจ้าพนักงานศุลกากรเนี่ยของเดิมตั้งแต่ ห้าพัน บาทต้องแสดงของใหม่เปลี่ยนเป็นเพิ่ม สองหมื่น บาทสองสินค้าเก้ารายการเช่นนะครับเครื่องประดับทองรูปพรรณนาฬิกาแว่นตาปากกาสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปแท็บเล็ตกระเป๋าไม่รวมกระเป๋าเดินทางนะครับของเดิมบอกว่าชิ้นหนึ่งถ้าหากชิ้นหนึ่งตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ต้องเอามาแสดงเกณฑ์เปลี่ยนใหม่ว่า สี่หมื่น ถึงจะต้องเอามาแสดงและสุดท้ายก็คือของที่จะหิ้วขึ้นเครื่องได้เดิมเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าหมื่น ของใหม่ไม่เกิน หนึ่งแสน เพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเวลามาช้อปปิ้งเมืองไทยและขอคืนภาษีเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
ด้านนายลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังเชื่อว่ามาตรการด้านภาษีนี้จะช่วยขยายฐานการบริโภคและลดการลักลอบหลีกเลี่ยงอากร ซึ่งยังมีมาตรการเพิ่มเติมด้วยการปรับปรุงหลักเกณฑ์การตรวจสินค้าเพื่อคืนภาษีมูลค่าเพิ่มของนักท่องเที่ยวหรือ แวต Refund for Tourists เพื่อลดปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้าคิวเพื่อแสดงสินค้าในกระบวนการขอคืนภาษี ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา
วันนี้เราเราประเมินอย่างนี้ครับว่าอย่างน้อยในเวลาเราลดภาษีวันนี้เป็นความท้าทายนะครับที่บอกว่าลดภาษีแล้วรายได้จะลดหรือไม่วันนี้เรากำลังบอกว่าในสมมติฐานที่เราใช้เนี่ยเราเราเชื่อมั่นว่ารายได้เราไม่ลดลงเราจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย นะครับแต่ว่า ในภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่รู้สึกว่าเป็นประเทศที่ เครื่องดื่มไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่น่ามาคือวันนี้น่ามาอยู่แล้วล่ะแต่น่ามาแล้วน่าน่ามาใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้เราเชื่อว่าจะเป็นแรงจูงใจนะครับแล้วก็ ในสมมติฐานพูดถึงเรื่องของการขยายฐาน ภาษีอย่างมากนะครับอันนั้นผมเชื่อว่าอันนี้จะตอบโจทย์นะครับ
ทั้งนี้จากข้อมูลปีที่ผ่านมามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ส่วนปีนี้หลายหน่วยงานคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านคน จึงมีการคาดการณ์ว่าหลังดำเนินมาตรการเหล่านี้จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านบาท และจะสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศกว่า หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาท เอกวิน กากนิก รายงาน